การจับกลุ่มตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ที่เราจะเร่งปราบ บ่อนการพนันกลุ่มผู้มีอิทธิพลนะครับและรวมทั้งสถานบันเทิงแหล่งยาเสพติดทั้งหมดนะครับอันนี้ได้ให้นโยบายกับกระทรวงมหาดไทยกรมตำรวจและก็หน่วยที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทั้งหมดไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราทำงานร่วมกันระหว่างทหารตำรวจนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองทั้งหมดนะครับชุดปฏิบัติการพิเศษที่เราทำงานในวันนี้เนี่ยเราได้สืบทราบเรื่องนี้มาจากมีผู้ร้องเรียนจากในหมู่บ้านหรือบ้านใกล้เคียงไว้รู้สึกว่ามันสร้างความรำคาญให้เขาแล้วก็เป็นแหล่งที่ดึงดูดเอาเยาวชนเอาคนในครอบครัวเข้ามาเล่นการพนันซึ่งทำให้เกิดปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเขานะครับหลังจากเราได้รับการร้องเรียนเนี่ยเราได้ทำการสืบสวนอยู่ประมาณเดือนกว่าๆนะครับหลังจากได้ทราบแล้วเนี่ยทางส่วนที่รับผิดชอบโดยเฉพาะยิ่งท่านอธิบดีกรมการปกครองท่านรองอธิบดีกรมการปกครองได้รายงานท่านปลัดนะครับแล้วก็นำมาถึงฝ่ายผู้บังคับบัญชาได้รับทราบเรื่องราวแล้วนะครับแล้วก็มีความชัดเจนในหลายอย่างนะครับหลังจากเราสืบทราบจนแน่ชัดนะครับว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาเราก็ได้ดำเนินการวางแผนที่จะเข้าจับกลุ่มนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ เราก็เข้าดำเนินการมานะครับจริงๆบ่อนนี้เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้า ไปจนถึง 6 โมงเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับก็พักอยู่แค่ 4 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่เป็นเครือข่ายที่เราจับมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่หลาบจำนะครับวันนี้ที่เราจับมาได้เนี่ย มีผู้เข้าร่วมเป็นผู้เล่นการพนันอยู่อย่างน้อยที่สุดวันนี้มีส่วนหนึ่งหลบหนีได้นะครับก็ได้200กว่าคนนะครับแล้ววงเงินหมุนเวียนนะครับ กว่า 5 ล้านบาทนะครับแล้วก็หมุนเวียนทั้งเดือนเนี่ยอันนั้นต่อวันนะครับที่มาจบจับได้สักครู่ตะกี้เนี่ยนะครับแล้วก็เราพบเงินหมุนเวียนอีกหลายสิบล้านบาทนะครับซึ่งถ้ารวมแล้วก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ 300-400 ล้านบาทอาจจะถึง500 ล้านบาทด้วยนะครับเพราะนั้นเราได้พบสมุดบัญชีทั้งหมด17 เล่ม นะครับก็ มีหลักฐานในเงินเข้าออกทุกวันนะครับและที่ท่านได้เห็นเนี่ยคือจำนวนเงินจำนวนอุปกรณ์ในการเล่นการพนันทั้งหมดนะครับเรามาพบว่ามีอยู่5ห้องห้องนี้เป็นห้อง เล่นการพนันของระดับ VIP นะครับเพราะนั้นวงเงินเล่นเนี่ยตะกี้ผมมาดูแค่ตาราง การเล่นไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเงินหมุนเวียนก็ประมาณ 3-4 ล้านบาทแล้วนะครับแล้วก็ไปอีก5รวมทั้งห้องนี้ก็เป็น5ห้อง นะครับก็มีห้องถั่วอีก3ห้องอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องเสือมังกรนะครับ ก็คิดว่านี่ก็เป็นปฏิบัติการที่เราตั้งใจทำจริงและเราบอกไปแล้วว่าจากตั้งแต่เราประกาศไว้แล้วเนี่ยเรามามีปัญหาเรื่องทางกัมพูชาซึ่งมันมีเรื่องสงครามเรื่องความรุนแรงที่ปะทะกันนะครับแต่ยังไงก็ตามในฝ่ายปฏิบัติเนี่ยเขาไม่ได้หยุดนิ่งเฉยนะครับเขาก็ได้ติดตามอันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าถึงเวลาวันนี้ประเทศเรามันต้องจัดระเบียบกันใหม่แล้วถ้ายังปล่อยให้สภาพอย่างนี้เป็นเนี่ยมันจะมีผลกระทบกระเทือนอย่างมากกับพี่น้องประชาชนและกับบรรยากาศของประเทศนะครับซึ่งขณะนี้เราต้องการคนที่ร่วมกันในการแก้ไขฟื้นฟูวิกฤตและก็ต้องการที่จะ แก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไปให้ได้ ยาเสพติดมันก็มีผลสืบเนื่องมาจากพฤติกรรมเหล่านี้แหละครับนะครับแล้วก็เรากำลังเร่งการจัดการเรื่องปัญหาหนี้นอกระบบหนี้ครัวเรือนทั้งหมดที่เป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปท่านก็จะเห็นเหตุการณ์นี้เรื่อยๆในกรุงเทพบ้างในต่างจังหวัดบ้างถ้าเราชัดเจนแน่ชัดนะครับเห็นว่ามันเป็นแหล่งที่ก่อให้เกิดอาชญากรรมทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เราก็จะดำเนินการนะครับก็วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับกรมการปกครองซึ่งเป็นผู้วางแผนการดำเนินการทั้งหมดที่เป็นตัวหลักในการดำเนินการก็ท่านจะเห็นกระทรวงมหาดไทยจะดำเนินการอย่างนี้ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับเพื่อจะให้ปัญหาที่เป็น สิ่งที่เลวร้ายสิ่งที่สร้างบาดแผลให้กับสังคมเนี่ยให้มันลดลงให้หมดให้ได้นะครับขอบคุณเจ้าที่ทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมในการจับกุมครั้งนี้นะครับก็เรายังจะยืนยันและจะทำหน้าที่นี้ต่อไปนะครับเพื่อให้สังคมเรามีความขาว ให้ได้เท่าที่สุดที่เราจะทำได้ เชิญซักถามครับมีข้อ
ตอนนี้เราพอจะทราบหรือยังครับว่าเจ้าของบ่อนนี้เป็นใครนะครับยังเป็นเจ้าของเดิมที่เคยถูกจับหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาไหมครับ
ให้ท่านรองอธิบดี
ครับเจ้าของสถานที่เราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นใครเขาก็พูดกันทั่วไปผู้สื่อข่าวรู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า มากกว่านั้นก็คือว่าคนที่จัดนะครับที่เป็นเครือข่ายนะครับที่เขามาเช่าสถานที่นะครับตอนนี้เราทราบแล้วนะฮะว่าเป็นใครนะครับ
อันนี้เป็นลักษณะการมาเช่าพื้นที่เปิดเล่นไหมฮะหรือว่าเป็นเจ้าของเปิดเองเลยฮะ
ตัวเจ้าของเขาก็คือเจ้าของสถานที่นี้นะฮะแต่ว่าเขาไปให้คนอื่นเช่านะครับแต่เรื่องแบ่งผลประโยชน์กันยังไงเนี่ยก็ต้องสืบสวนกันต่อไปนะครับว่าเขามีการแบ่งผลประโยชน์กันยังไงแต่คนที่ทำจริงๆนะครับเรารู้แล้วนะครับว่าชื่ออะไร
เป็นบุคคลเดียวกับที่เป็นเจ้าของสมุดบัญชีทั้ง 17 เล่มตรงนี้ไหมครับ
ความเกี่ยวข้องถ้าเป็นตัวเจ้าของจริงๆเนี่ยนะครับที่เรามีชื่ออยู่เนี่ยที่เขาเช่าอยู่นะฮะเรายังไม่ทราบความเกี่ยวข้องกับเจ้าของสมุดบัญชีแต่เจ้าของบัญชี17เล่มเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นคนละคนกับที่เราสืบทราบนะฮะ ว่าเป็นคนที่เช่านะครับแต่ว่าน่าเป็นความเกี่ยวข้องกันแน่ๆนะครับผมจะเกี่ยวข้องกันอย่างไรต้องสืบสวนต่อไปนะครับ
ตอนนี้เท่าที่ดูจำนวนเงินมหาศาลขนาดนี้มันจะกลายเป็นรูปแบบของการฟอกเงินด้วยไหมครับเพราะมีการนำเงินสดโอนเข้าบัญชีโยกย้ายต่างๆไป
ผมคิดว่าต้องรอผลการสืบสวนให้ชัดเจนนะครับในชั้นต้นที่เราแถลงเนี่ยคือเราแถลงปรากฏการณ์และหลักฐานที่เราได้พบเบื้องต้นนะครับประกอบกับสิ่งที่เราได้สืบสวนสอบสวนมาหลังจากนี้ก็คงมีกระบวนการสอบสวนมากขึ้นถ้าชัดเจนมากขึ้นเราก็จะ แถลงให้เพิ่มให้ทราบเพิ่มเติมเพราะว่าก็จะต้องมีกระบวนการทางกฎหมายต่อไป
ท่านครับเนื่องจากว่าบ่อนนี้เนี่ยผมเคยเข้ามาจับตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยที่ยังเป็นสนามฟุตบอลโล่งๆอยู่ตอนนี้มีพัฒนาการกลายเป็นห้องต่างๆมากมายอันนี้คือมันทำไมมันถึงไปถึงขั้นนี้ได้ครับหรือว่ามันมีพัฒนาการอย่าง
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องร่วมมือกันนะครับเพราะว่า บางทีเรื่องของความโลภบางทีเป็นเรื่องของการก่ออาชญากรรมเป็นวิธีหลายๆอย่างในเหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะช่วยกันตรงนี้เราต้องช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ดีแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องรวมทั้งฝ่ายนโยบายต้องเอาจริงเอาจังในการที่จะจัดการ
ท่านครับจำนวนของนักพนันที่มากขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามีการปิดชายแดนในพื้นที่แถวปอยเปตหรือทางฝั่งกัมพูชา
อย่าเพิ่งไปผูกไก่ไปขนาดปอยเป็ด เอาเฉพาะตรงนี้แล้วก็ขอดูรายละเอียดก่อนแล้วก็ขอสอบสวนก่อน
ครับในอนาคตเราจะมีวิธีทางป้องกันไม่ให้กลับมาเปิดอีกได้ไหมครับเพราะ 5 ปีที่ผ่านมามีรายงานได้ 20 กว่าครั้งแล้วที่เจ้าหน้าที่จับแต่ก็ยังไม่เข็ดนะครับ
ก็ถ้าเจ้าหน้าที่เราเข้มแข็งแล้วก็เอาจริงเอาจังนะครับ ผมคิดว่า มันก็ควรจะน้อยลง แล้วก็ผมคิดว่าจากการที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันนี้ เราเห็นว่ามันเป็นปัญหามากจริงๆเพราะนั้นผมได้บอกกับทุกส่วนว่าบางทีที่ผ่านมาไม่ได้ทั้งหมดนะฮะเจ้าหน้าที่เราบางทีไม่รู้ แต่ว่าประชาชนที่อยู่แถวๆนั้นเขารู้หมด ยาเสพติดก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเราได้รับการรายงานจากพี่น้องประชาชนนั่นแหละผมถึงบอกว่าเราต้องการเห็นตาสับปะรดผู้สื่อข่าวก็ได้ประชาชนก็ได้ที่เห็นและทราบและคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งอโคจรหรือเป็นสิ่งที่สร้างปัญหาให้กับประเทศเราก็ต้องช่วยกันแจ้งข่าวสารมาเราเองเราจับหลายครั้งเราก็ได้ข่าวสารจากพี่น้องประชาชนนี่แหละเป็นคนรายงานเรา
ท่านครับทราบว่าบ่อนนี้เนี่ยมันมีจุดแข็งว่าในการเข้าจับกุมแต่ละครั้งเข้ายากบางทีเข้าแล้วเจ้าหน้าที่โดนฟ้องกันหมดยกแถบอันนี้เราจะมีการเข้ามาในตรวจสอบครั้งนี้นี่ถือว่ายากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาอย่างไรบ้าง
ก็ครั้งนี้ก็พิสูจน์ได้เห็นว่าไม่ว่าจะยากแค่ไหนถ้าหากเราเอาจริงเอาจังไม่มีปัญหา นะครับอันนี้มานี่ก็ด่านตั้งห้าชั้น นะครับมีประตูปิดหมดเราก็ยังทำได้ถ้าเราตั้งใจจริงแล้วก็สามารถทำงานให้มีกระบวนการที่มีประสิทธิภาพเป็นมืออาชีพเนี่ยเราจับได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ
เราจะมีการกำชับในเรื่องการขออนุญาตในการก่อสร้างหรือระงับการใช้พื้นที่อย่างเด็ดขาดยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวขอไปดูในข้อกฎหมายต่างๆนะครับถ้ามันชัดเจนในเรื่องไหนเราดำเนินการต่อเนื่อง ไม่มีปัญหานะครับ
ตอนนี้ตัวของผู้ที่ครอบครองสถานที่อะครับ ตัวเขาเองเนี่ยจากกระแสข่าวที่มีมาตลอดเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยได้หนีหมายจับตอนนี้เราพอจะรู้หรือยังครับว่าเขาหนีไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้
ก็ขอเก็บไว้นะครับในกระบวนการสอบสวน หลายสิ่งเนี่ยเรายังขยายผลอยู่นะครับเพราะนั้น จนกว่าการสอบสวนทั้งหมดจะยุติแล้วก็ค่อยเปิดเผยให้ได้ชัดเจนเพราะขณะนี้เราเพิ่งจับเรายังไม่รู้กลไกอะไรอีกหลายอย่างผมอยากจะสาวให้ถึงต้นตอให้มากที่สุดเท่าที่มากได้
หลายๆครั้งนะครับจากการจับที่ผ่านมาเนี่ยพอจับมาแล้วเนี่ยปุ๊บ ผู้ที่เล่นเนี่ยครับมีโทษแค่ปรับแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ ตัวนี้เราจะมีมาตรการหรือว่ามีการคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรยังไงไหมครับ
อันนี้ก็คงเป็นเรื่องทางสภาในเรื่องของกฎหมายว่าเราจะให้กฎหมายนั้นมีการกำหนดโทษมากน้อยเพียงไร นะครับมันคงมีอีกหลายเรื่องนะครับไม่ใช่เรื่องกฎหมายอย่างเดียวผมคิดว่าเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องการอบรมเรื่องการทำความเข้าใจอะไรหลายอย่างแล้วก็ผมคิดว่าทุกหน่วยถ้าเราร่วมกันเนี่ย มันก็ไม่พ้นสายตาของพี่น้องประชาชนที่เกี่ยวข้องมันจะจับได้ไม่มีปัญหาแต่ผมคิดว่ามันจะต้องหลาบจำขึ้นถ้าเราเอาจริงเอาจังในทุกขั้นตอน
วันนี้ครับที่เข้าทำการจับกุมตรวจค้นนะครับ มีการ เจอผู้ดูแลไหมฮะ เพราะทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจะมีผู้ดูแลออกมาแล้วก็บอกว่าเป็นผู้เช่า มันก็เลยทำให้การจับกุมแต่ละครั้งที่ผ่านมามัน โทษมันน้อยอะครับ วันนี้เราได้เจอผู้ดูแลไหมครับ
แต่ผม
ตอนนี้เรามี เซิร์ฟเวอร์นะครับเราได้เก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาขยายดูต่อไปนะครับ ว่าคนไหนทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับ
จะถามตอนนี้ไม่มีใครบอกว่าใครเป็นหรอก เดี๋ยวเอากล้องที่ถ่ายเก็บไว้แล้วมาดูก็จะเห็นว่าใครบ้างที่เป็นเจ้ามือใครบ้างที่ทำหน้าที่อะไร
เคย เราได้สักถามผู้ที่มาเล่นหรือยังครับว่าคราวก่อนเคยโดนจับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังเพิ่งจับได้เดี๋ยวนี้นะครับ <laughs> ยังนั่งรอกันอยู่เต็มเลย เดี๋ยวให้กระบวนการสืบสวนสอบสวนเขาว่าไปต่อ โอเคนะครับ
อยากพูดอีกเรื่องหนึ่งครับฝากทิ้งท้ายถึงเจ้าหน้าที่ที่อาจจะมีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องหรือได้รับผลประโยชน์จากบ่อนนี้หน่อยครับว่าเราจะตรวจสอบยังไงตั้งคณะกรรมการ
ยังไม่ยืนยันตรงนี้แต่ว่าเราได้พูดหลักการไปแล้วผมได้ประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอผู้การจังหวัด นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มานะครับหลายส่วนทั้งหมดมาและได้บอกแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอาจริงเอาจังนะครับไม่ปล่อยให้มันผ่านไปง่ายๆแล้วได้กำชับในเวทีที่เราพูดระดับทั่วทั้งประเทศแล้วว่าถ้าเราเจอเราจับได้สืบสวนสอบสวนไม่มีเหตุผลในการที่ปล่อยปละละเลยให้เกิดขึ้นเราก็จะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ความยุติธรรมจะต้องดูในรายละเอียดต่างๆว่ามีเหตุมีผลเท่าไหร่อย่างไร โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับช่วยๆกันนะครับฝากให้ท่านได้เป็นหูเป็นตาเป็นมือเป็นไม้ให้เราสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างดีขอบคุณทุกคนครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่วันนี้ได้อย่างดียิ่งขอบคุณครับ
ท่านครับจากการที่ตรวจสอบบางห้องเนี่ยครับพบว่ามีเป็นเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ด้วยครับอันนี้จะให้ตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย
สวัสดี ก็เดี๋ยวตรวจสอบชื่อเสียงก็มีอะไรก็มีเดี๋ยวเราไปดู อันนี้มันไม่แน่บางทีมันก็เอามาแขวนเห็นหมวกหลังรถไหมครับมันก็มีบ่อยแต่ว่าถ้าผูกพันไปเกี่ยวพันกับใครมีรายชื่อครบถ้วนก็ไม่มีปัญหาเราก็ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อย่างเต็มที่ โอเคนะครับขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณมาก
นะครับ เรื่องของ น้ำท่าอาหารนะครับพร้อมถึงการแลกชิปนะครับไม่มีการใช้เงินสด ในการเล่นนะครับ ครับเป็นการพนัน โบราณนะครับเรียกกำถั่วนะฮะ หลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นชินนะครับอาจจะคุ้นชินกับไฮโลนะครับแต่ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่รับความนิยมสูงนะครับในบ่อนการพนันแห่งนี้นะครับที่เรียกว่ากำถั่วนะครับแต่โดยทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นการพนันกำถั่วนะครับเสือมังกรก็ดีหรือแม้กระทั่งเรื่องของไฮโลก็ดีนะครับก็ยังคงเป็นความผิดนะครับตาม พระราชบัญญัติการพนันนะครับพุทธศักราช 2478 นะครับ จากได้เห็นนะครับก็จะเป็นในส่วนของบัญชีนะครับที่มีตัวเลขของ เงินนะครับที่เดินสะพัดอยู่ภายในบ่อนนะครับซึ่งมีมูลค่าค่อนข้างสูงในแต่ละ วันนะครับ โดยในวันวันหนึ่งนะครับ เบื้องต้นนะครับ ยังไม่ได้มีการสรุปยอดชัดเจนนะครับ ถ้าคลิปอยู่กับอุ่ม รู้แล้ว คือยัง แล้วมันจะไปถึงยังไง
แล้วประคอง
เป็นอคบคอยู่ที่
ผมเลี้ยง
แต่มันอุ่นอบทั้งอบทั้งอุ่นเลย ในโซนด้านในเข้ามานะครับก็จะเป็นโซนสยามหญ้าเทียมนะครับที่มีการดัดแปลงนะครับแล้วก็กั้นกำแพงนะครับเป็นในโซนของห้องเล่นการพนันหลายๆห้องนะครับจะได้เห็นว่ามีนักพนันจำนวนมากนะครับจากการคาดคะเนเราคร่าวๆตอนนี้มีกว่า150รายบวกนะครับแล้วก็จะมีการปีนนะครับหลบหนีไปในไม่ว่าจะเป็นห้องหับซุกซ่อนนะครับหรือปีนหลังคากันนะครับ
มีเสือ
มีการพนันหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำถั่วนะครับไฮโลเสือมังกรนะครับ แบ่งเป็นถึง 4-5 ห้องนะครับ จุนักพนันได้เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งภายในนะครับก็จะมีทั้งอาหารนะครับ เครื่องดื่มจำหน่ายนะครับ ก็อยู่กันได้ยาวๆนะครับ เพราะบ่อนแห่งนี้จากสายข่าวนะครับ 10 โมงนะครับ เปิด 10 โมง เปิดเช้านะครับ และเปิดไปจนถึงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ 6 โมงเช้าอีกวันเลยนะฮะดังนั้นในส่วนนี้ก็ท้าทายกฎหมายนะครับ ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ฝากไปถึงประชาชนนะครับ ก็ทางท่านรัฐมนตรีนะครับ ท่านก็มีความห่วงใยนะครับ ใครนะครับมีเบาะแสนะครับบ่อนการพนันนะครับ การกระทำความผิด นะครับ ก็สามารถแจ้งมาได้นะครับ ที่ทางศูนย์ดำรงธรรมใกล้บ้านท่านนะครับ หรือในส่วนของสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้จะเป็นทางลับนะครับ แต่ก็จะออกไปภายในบ่อนนี่แหละครับ เพื่อมุดออกไปอีกทางอีกด้านหนึ่งนะครับ จะทะลุออกไปประตูหลังนะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ได้บล็อก
อันนี้ห้องเล่นอะไรวะ
ทางเข้าทางออกไว้หมดนะครับ ก็ไม่มีสามารถที่จะหลุดรอดไปได้นะครับ
กำทัว
เพราะว่าทางไม่ว่าจะมีทางลับหรือไม่นะครับบ่อนนี้แห่งนี้เข้าออกได้แค่2ทางนะครับ คือด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้วางกำลังไว้หมดแล้ว นะครับ เราก็บล็อกไว้ปิดประตูตีแมวครับ
พี่ระวังรวดหนาม
ไม่สามารถที่จะเล็ดลอดไปไหนได้นะครับ
วางลวดหนามแบบนี้
ในส่วนนี้ก็จะเป็นประตูออกด้านหลังนะครับ
มีครับแต่ว่าเราล็อกไว้หมดครับเราปิด
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับได้วางสายข่าวไว้หมดแล้วนะครับ เราก็บล็อกได้ทั้งหน้าและหลังนะครับ ไม่มีนักพนันเล็ดลอดออกไปได้นะครับ
ไหวปะ ผ่าน
ในโซนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการพนันอีกลักษณะหนึ่งนะครับ มีการพนันหลากหลายครับที่นี่เข้ามาเล่นได้ไม่มีเบื่อเลยนะฮะ แต่ก็การพนันนะครับเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ประชาชนนะครับ เข้ามา พัวพันเลยครับ การพนัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายเสียเงินเสียทองนะครับ ไม่มีประโยชน์อันใดนะครับ ในส่วนของการพนันนะครับ
อันนี้ล็อกเลย
ในห้องนี้นะครับจากภาพที่ท่านได้เห็นนะครับก็จะเป็นห้องที่จัดการพนันที่เรียกว่าเสือมังกรนะครับ ก็เป็นการเดินพันครับเสือหรือมังกรจะชนะนะครับแต่สุดท้ายเจ้ามือก็ชนะตลอดนะครับดังนั้น
แท็กระเบิด
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ
ไอ้
ก็ฝากถึงประชาชนนะครับ
ที่เรา ได้ชื่อมาแล้ว
ทางกระทรวงมหาดไทยเองนะครับหรือกรมการปกครองเองก็ดีนะครับก็มีความห่วงใยนะครับ ใครมีเบาะแสนะครับแจ้งได้เลยนะครับทางชุดปฏิบัติการพิเศษการปกครองพร้อมปฏิบัติการนะครับเจ้าหน้าที่เราก็ พร้อมดำเนินการนะครับแต่ว่าในเรื่องของการเป็นหูเป็นตาครับ เราประชาชนคนไทยต้องช่วยกันนะครับ ตอนนี้จากการรายงานนะครับยอดของนักพนันที่เรา ควบคุมตัวไว้ได้นะครับรวมถึงผู้จัดนะครับพุ่งไปถึง200บวกแล้วนะครับ
เปิดเบอร์
เป็นบ่อนขนาดใหญ่นะครับอยู่กลางชุมชนดอนเมืองเลยนะครับ
เราต้องเขียนเลขเปล่า ที่มันจะมีเลขจำนวนอยู่
มันต้องเขียนเติมที่เราเว้นไว้
ไม่แถลงข่าวอยู่ไหน
ดีกำลังเอาไปเพิ่ม มันต้องเขียนเลข นี่อยู่กับอยู่กำลัง
ไม่ได้เติมยอด
เติมประมาณ
จับแล้วใช่ไหมครับ
พิกัดที่จอดนี่ว่า
ลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวทาง ท่านรัฐมนตรีนะครับ ท่านจะมีการแถลงข่าวนะครับ สรุปรายละเอียดให้ทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ รับทราบกันในส่วนของผลการดำเนินงานเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจำนวนนักพนันนะครับ
ไอ้ตุ๊กไปไหน
ไปดูรายละเอียด เนี่ยอยู่
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กเอาแผ่นรายละเอียดข้างใน ให้
กำลังเติมเขียนยอดเติมพี่ ตอนนี้
200
ประมาณ
ตู้ยิงปลา
ห้องใหญ่ครับข้างหน้า
อันนี้เป็นตู้ยิงปลานะครับ ก็ ไปผ่อนคลายนะครับ ก็เป็นการพนันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ห้องนี้ครับใช่ห้องนี้